เรียกว่าทำแบบ global ได้เลยนะ แต่ว่าใน part นี้ โอ้โห guest speaker ของเฟิร์สคนนี้บอกเลยค่ะว่า นามสกุลท่านถูกเปลี่ยนเขาต้องใช้คำนี้ทุกครั้งเลย เวลาใครเจอท่านต้องเรียกอะไรคะ ท่านอ๋องร้อยล้านอ่าบางคนบอกเอ๊ะเฟิร์สเจอเชิญเจ้ายุทธจักรหรือเปล่าท่านอ๋องนะคะท่านอ๋องมาหรือเปล่านะอ่าไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์สขออนุญาตแนะนำนะคะ guest speaker ท่านที่สามของเฟิร์สแล้วกันนะคะอ่าตัวท่านนะคะเรียกว่า จบการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาโยธาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ทำงานเป็นวิศวกรในบริษัทรับเหมาก่อสร้างเป็นเวลา สิบ เดือนค่ะ ท่านบอกเลยว่าลาออกมาทำธุรกิจ Nu Skin แบบ full time ดีกว่านะคะ เพราะว่าเป้าหมายแรกของท่านเนี่ยคือจริง ๆ แล้วท่านต้องการที่จะมีนะคะและทำงานหรือมีธุรกิจอะไรก็ได้ที่สร้างรายได้ให้ท่านอย่างน้อยเดือนละ หนึ่งแสนบาท ก่อนอายุ สามสิบ นะคะ เพื่อที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ปัจจุบันค่ะ ท่านทำธุรกิจ Nu Skin และประสบความสำเร็จนะคะดำรงตำแหน่งสูงสุด Presidential Director สิบเอ็ด ปี และเป็นสมาชิกนะคะทำเนียบเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ตอนนี้ก็คือว่าที่ สองร้อย แล้วนะคะนะคะ อยากให้ทุกท่านค่ะ กดนะคะ เอาเลขเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วกันนะคะ เป็นเลข หนึ่งร้อย ก่อนแล้วกันนะคะ ต้อนรับนะคะ คุณอ๋องสาทัศน์นุติธวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ๋อง
สวัสดีครับ น้องเฟิร์สได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
โอเคครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาเป็น เอ็ม ซี ในวันนี้นะครับ น้องเฟิร์สอยากให้ทุกคนช่วยกดเลข เก้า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  นะครับ ให้กับน้องเฟิร์สนะครับ แล้วก็อ่าน้องส้มโอนะครับ แล้วก็น้องเสด้วยครับ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวนะครับ การทำธุรกิจนะครับ ซึ่งจริงๆก็ค่อนข้าง cover นะครับ ถ้าวันนี้เรามีบริษัทที่ทำสินค้าที่ตอบโจทย์คนนะครับ ใช้แล้วเห็นผลลัพธ์นะครับ แล้วดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็เปลี่ยนแปลงสุขภาพตัวเองได้ ผมว่านี่คือสิ่งที่นะครับ ยังไงสินค้าก็ขายได้ด้วยตัวเองจริงไหมครับ การที่สองเลยก็คือแพลตฟอร์มเรื่องเรื่องของการขยายธุรกิจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆว่า ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจ Nu Skin ไปแล้วเนี่ยนะครับ การขยายทีมมันเกิดผลลัพธ์ยังไงในระยะยาวกับการที่นะครับเราทำธุรกิจนี้นะครับ ก็ผมเองเนี่ยผมทำธุรกิจ Nu Skin มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชของเราทุกท่านนะครับอ่าพี่หนึ่งพี่จีนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดเลขสองสี่สองนะครับให้กับพี่หนึ่งพี่จีด้วยนะครับ เป็นเหมือนพี่ชายพี่สาวนะครับ ที่คอยดูแลน้องๆในทีมนะครับทุกๆคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังคงเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วก็มองเห็นวิสัยทัศน์ของบริษัทที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็คอย support พวกเราทุกคนให้ประสบความสำเร็จเหมือนท่านนะครับ ก็ท่านประสบความสำเร็จมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีทีมงานนะครับใน โอ ที จี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาทำธุรกิจนะครับ ถ้าวันนี้เราอยู่ในสังคมที่อย่างที่หนึ่งเลยนะ คนมีความฝัน คนมีเป้าหมาย คนขยัน รับรองว่ายังไงเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ ผมเองผมก็เริ่มต้นจากจบวิศวะครับนะครับภาควิชาโยธานะครับ ในช่วงนั้นตอนนั้นเป็นช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตก เราก็ไม่รู้ว่าจะเราจะได้งานหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายผมก็ได้เริ่มต้นทำงานในบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ไหนใครเป็นวิศวกรบ้างไหมครับนะครับ ช่วยพิมพ์ไอเข้ามานิดนึงถ้าใครเป็นวิศวกรนะครับ ก็ผมทำงานประจำตอนนั้นอยู่แค่สิบเดือนครับถามว่าทำไมถึงทำแค่สิบเดือนเพราะผมตั้งเป้าหมายชีวิตว่าเฮ้ยแล้วถ้าวันหนึ่งเราอายุยี่สิบเอ็ด ถ้าเราทำงานประจำไปเรื่อยๆในจุดที่เราทำงานอยู่ถามว่าเดือนหนึ่งนะครับเราจะมีรายได้เกินเดือนละหนึ่งแสนบาทได้ไหมก่อนอายุสามสิบนะครับงั้นผมตอบชัดเจนว่าทำงานประจำไม่มีทางได้เพราะผมดูรุ่นพี่ผมครับที่ทำงานประจำในบริษัทรับเหมาเดียวกันจบจุฬาเหมือนกันนะครับอายุสามสิบกว่าเงินเดือนก็อยู่ประมาณสัก สามสี่หมื่นบาททำงานเจ็ดวันครับแล้วก็หัวก็เริ่มล้านๆแล้วนะ ก็สุดท้ายก็เลยทำงานประจำแค่สิบเดือนแล้วก็ลาออกครับนะครับนี่คือภาพตอนที่ผมมานั่งฟังธุรกิจนูสกินใหม่ๆนะครับแล้วก็เริ่มต้นทำนะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับพี่สาวผมนะครับแล้วก็พี่แหม่มชวนชมนะครับที่ชวนผมเข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับแล้วก็คอย support ทุกอย่างอยากให้ทุกคนช่วยกดเลขแปดแปดแปดนะครับ แล้วผมก็ไปชวนเพื่อนในภาพนี้ทุกคนจบจุฬาหมดเลยนะครับนะครับ เราเคยสังเกตไหมว่าบางทีเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าเฮ้ยเราต้องเรียนหนังสือให้เก่งจบมหาลัยดีๆจริงไหมแล้วก็สุดท้ายเราก็จะมีชีวิตที่ดีครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันสำคัญกว่าก็คือ อะไรรู้ไหมนะครับไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงคนที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องมีนะครับสองข้อนี้ครับข้อที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องมีเป้าหมายครับ ในที่นี้ใครมีเป้าหมายบ้างใครมีเป้าหมายพิมพ์ ไอ เข้ามาเลยครับนะครับใครมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยครับแล้วก็ข้อที่สองครับพาหนะที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย ไม่ได้หมายถึงรถที่เราขับนะครับแต่อาชีพที่เราทำเนี่ยมันช่วยทำให้เราถึงเป้าหมายชีวิตได้จริงๆไหมนะครับแต่เนี้ยปีสองพันสิบหกครับผมได้รายได้จากธุรกิจนูสกินนูสกินจ่ายคอมมิชชั่นให้ผมนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทอยากให้ทุกคนช่วยกดเลขเก้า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 ให้กับนูสกินด้วยนะครับ นี่คือแค่จุดเริ่มต้นนูสกินจะยังคงจ่ายคอมมิชชั่นอย่างมหาศาลให้กับทุกคนที่ทุ่มเทให้กับบริษัทนี้นะครับแต่เราต้องเข้าใจจริงๆว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันทำเงินได้เยอะอย่างนี้จริงๆเหรอนะครับและมีคนทำได้เยอะแบบนี้แล้วก็ได้เร็วกว่าผมด้วยในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนย้อนกลับมาถามตัวเองก่อนว่า ถ้าวันนี้นะครับเราทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่เราเคยถามตัวเองว่าอะไรจะเป็นทางเลือกเนี่ยที่ทำให้เรามีรายได้ที่มั่นคงและก็มั่งคั่ง นะครับผมตอบชัดเจนอันที่หนึ่งถ้าวันนี้ผมทำงานประจำถามว่ารายได้ผมจะมั่นคงไหมก็จะมั่นคงแต่ว่าไม่มีทางมั่งคั่งอาจจะเงินเดือนเดือนละหมื่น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 ไปเรื่อยๆจริงไหมนะครับ ถามว่าเราจะรวยไหมเราจะ support คนที่บ้านได้ไหมเราจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้ไหมจากการที่เราเป็นลูกจ้างทำงานประจำนะครับถ้าเราไม่ได้เป็นระดับ ซี อี โอ ระดับผู้บริหารได้หุ้นไม่มีทางครับ ข้อสองเลยแล้วถ้าวันนี้เรา อยากจะไปเปิดธุรกิจเล็กๆล่ะหรือบางทีเราอยากจะเปิดเป็นแค่เป็นฟรีแลนซ์ได้ไหมนะครับรับ job ผมก็เคยทำนะครับ ทำบริษัทรับเหมานะครับแล้วก็รับ job ดีไซน์งานด้วยแต่สุดท้ายก็คือมันก็มีรายได้เข้ามาเป็นก้อนๆก้อนเล็กๆครับนะครับแต่มันไม่ทำให้เราร่ำรวยได้สุดท้ายคือคนที่รวยส่วนใหญ่นะครับคือคนที่สร้างธุรกิจครับ นะครับแต่คำถามก็คือแล้วธุรกิจอะไรล่ะที่มันจะสามารถขยายได้วันนี้หลายๆคนบอกฉันอยากทำธุรกิจออนไลน์แต่บางครั้งเราทำธุรกิจนะครับ สุดท้ายเราไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ แต่ธุรกิจเนี่ยเป็นเจ้าของเรา คือเรายังต้องวิ่งนะครับ หายอดนะครับทำงานขายของไปเรื่อยๆ เราหยุดไม่ได้ป่วยไม่ได้ลาไม่ได้จริงไหมครับคำถามก็คือแล้ววันนี้เราทำธุรกิจอะไรที่มันจะประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่สำคัญก็คือ วันนี้เราอยู่ในโลกที่ คนนะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้ คือธุรกิจที่มีแพลตฟอร์มครับ ที่มีแพลตฟอร์ม เมื่อกี้น้องเสพูดถึงตัวแอปเซเว่นไปแล้วผมอยากให้ทุกคนเปรียบเทียบง่ายนะว่า วันนี้เซเว่นเนี่ยเขามีแพลตฟอร์มอยู่แล้วก่อนที่จะมีแอปนะครับ คือมีหน้าร้านจริงไหมแล้วก็มีสินค้าที่วางขาย มีคนขยายสาขางั้นเซเว่นเนี่ยคือมีแพลตฟอร์มอยู่แล้วในระบบออฟไลน์ที่เขามี แต่ทุกวันนี้นะครับแอปจะเป็นตัวช่วยทำให้เพิ่มความสะดวกและเข้าถึงกลุ่มคนได้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบกับอะไร ธุรกิจที่เติบโตต้องมีแพลตฟอร์ม วันที่เราทำธุรกิจนูสกิน ผมก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าผมเปรียบเทียบง่าย หน้าร้านก็เป็นเหมือนออฟไลน์ เป็นแพลตฟอร์มที่มีสาขาเยอะเซเว่นเปิดสาขาได้เยอะ ยอดขายก็เพิ่ม แต่ทุกวันนี้เซเว่นก็ยังต้องใช้แอปเพื่อเพิ่มยอดขายครับ เช่นเดียวกัน ผมทำธุรกิจนูสกินมา ยี่สิบ กว่าปี วันที่เริ่มก็เป็นแต่ออฟไลน์ คือมีสาขา เรามี shop แบบนี้อยู่ ห้าสิบ กว่าประเทศ แต่สิ่งที่เรามองเห็นตอนนี้ที่บริษัทมองเห็นแล้วลงทุนเป็นหมื่นล้าน เพราะเขามองเห็นแล้วว่าถ้ามันมีแอปพลิเคชันนะครับ มีตัวเวล่า สมัยก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะแนะนำ Product นะครับ จะต้องชวนเขาเข้าไปตรวจผิวหน้าที่ออฟฟิศ แต่ตอนนี้ทุกคนสามารถโหลดแอปพลิเคชัน และใช้ เอ ไอ ตรวจผิวได้ และสั่งสินค้าผ่านแอปตัวนี้คือตัวเวล่าได้ นะครับ และที่สำคัญคือการขยายสาขาเหมือนที่เซเว่นขยายสาขา เราใช้แอปตัว Stella งั้นสังเกตไหมเปรียบเทียบง่ายเหมือนกันเลย สมัยก่อนผมทำแต่ออฟไลน์นะครับ แต่วันนี้เรามีแอปพลิเคชันเป็นตัวช่วย งั้นเราสามารถที่จะคุยกับคนได้กว้างขึ้น ก็เหมือนกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นี่แหละ ที่มันมีแอปที่มันสามารถเข้าถึงกลุ่มคน กดคลิกแป๊บเดียวนะครับ มีของมาส่งที่บ้านได้ เขาสามารถจับกลุ่มลูกค้าที่เพิ่มขึ้น และเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มยอดขายได้ เห็นไหมว่าวันนี้ถ้าเราทำธุรกิจ นะครับ บริษัทจะต้องใหญ่นะครับ และต้องมีbackup หลังบ้านที่ดีนะครับ หลายๆธุรกิจตอนนี้นะครับ เราเจอผ่านแอป เราเจอผ่านออนไลน์ แต่เชื่อไหมครับว่าหลังบ้านเขาไม่ได้แข็งแรงครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าผมทำงานกับนูสกินมา นูสกินมีแข็งหลังบ้านที่แข็งแรงเหมือน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แต่ว่าเราเป็นระดับโลก เราอยู่ในตลาดทรัพย์ New York Stock นะครับ และมีสาขาอยู่ ห้าสิบ กว่าประเทศ นี่คือ Headquarter นะครับ นะครับ เป็นออฟฟิศที่มีการ innovate นะครับ สินค้าออกมาทั่วโลก และเรามีนะครับ เป็น อาร์ แอนด์ ดี Center อยู่ที่นะครับ อเมริกานะครับ co กับมหาลัยทั่วโลก และที่เซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับ นี่คือ อาร์ แอนด์ ดี ที่ทางประเทศจีนนะครับ และ อันนี้คือที่ Headquarter นะครับ นูสกินมีบอร์ดใหญ่มากนะครับ ด้านบนจะเป็นเลข ยี่สิบ เลข สิบ นี่คือรายชื่อของคนที่ทำธุรกิจนูสกินทั่วโลกนะครับ ที่ได้รายได้จากธุรกิจนูสกินสะสมนะนะครับ อ่าตั้งแต่ห้าล้านเหรียญก็คือประมาณสักสองร้อยล้านนะครับสี่ร้อยล้านแล้วก็แปดร้อยล้านนะครับซึ่งนะครับโค้ชของเราพวกเราทุกคนน่ะพี่หนึ่งพี่จีก็มีชื่ออยู่บนบอร์ดตรงนี้ด้วยอยากให้ทุกคนช่วยกดเลขนะครับสองสี่สอง สองสี่สองให้กับบริษัทนูสกินแล้วก็พี่หนึ่งพี่จีด้วยนะครับที่เป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้น นะครับสิ่งทำง่ายๆก็คือนะครับสิ่งที่เราทำคืออะไรครับวันนี้เราก็เหมือน เซเว่น อีเลฟเว่น อ่ะมีแอปนะครับแอปคนก็เข้ามากดแล้วก็ใช้สินค้าก็เหมือนกันวันนี้เวล่าคนเข้ามากดแอปเวล่าแล้วก็สั่งซื้อสินค้าแต่เจ้าของสาขานะครับคือเราคือคนที่แนะนำให้คนกดแอปก็เหมือนเจ้าของสาขา เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เขาจะได้ยอดนะครับและคำถามคืออีกด้านหนึ่งที่เราทำคืออะไรครับขยายสาขาเหมือนขยายสาขาเซเว่นแต่สาขาของเราคือคนครับเรามีเพื่อนรอบตัวไหมนะครับมีคนที่อยากจะขยายธุรกิจไปกับเราตอนนี้ เขาเริ่มรู้แล้วว่างานประจำเพียงอย่างเดียวมันไม่มีความมั่นคงแน่นอนครับนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเล่าแผนให้ฟังและทำยังไงล่ะถึงจะได้เงินนะครับ Nu Skin มีแผนใหม่นะครับที่ชื่อว่า Velocity สมัยก่อนนะเราต้องทำยอดทั้งเดือนแล้วก็จ่ายคอมมิชชั่นอีกประมาณสักสิบกว่าวันถัดมาแต่วันนี้สิ่งที่ Nu Skin เป็น innovation เลยก็คือเขาพัฒนานะครับจาก Database ที่เรามีแล้วทำยังไงให้จ่ายคอมมิชชั่นให้เร็วขึ้นนะครับที่เมืองนอกเนี่ยสมมุติทำยอดวันนี้ปุ๊บวันรุ่งขึ้นกดนะครับคอมมิชชั่นโอนได้เลยนะแต่ประเทศไทยติดเรื่องกฎหมายครับเขาเลยต้องสะสมยอดทุกเจ็ดวันคอมมิชชั่นจ่ายให้ และนั่นแหละคือแสดงว่า backup ของบริษัทเนี่ยมี cash flow ที่ดีที่ดีนะครับเขาถึงสามารถจ่ายคอมมิชชั่นแบบนี้ได้นะครับและนี่คือรายได้โดยเฉลี่ย เอาผมถามง่ายๆถ้าวันนี้คุณอยากได้เป้าหมายที่คุณต้องการในชีวิตจะอะไรก็แล้วแต่อยากเก็บตังค์มากขึ้น บางคนอาจจะอยากได้เดือนหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทบางคนอยากได้ห้าหมื่นอ่ะผมอยากให้ทุกคนลองพิมพ์มาเลยว่า เพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณอยากได้ในชีวิตคุณอยากมีรายได้อย่างน้อยสักเดือนละเท่าไหร่ต่อเดือน วันนี้ผมมานั่งฟัง Nu Skin เป้าหมายผมอันแรก pop up ขึ้นมาบอกผมอยากได้เดือนละแสนก่อนสามสิบ นั่นคือจุดเริ่มต้นครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ รู้แล้วว่าทำงานประจำไม่มีทางได้สุดท้ายตัดสินใจทำธุรกิจ Nu Skin และเป้าหมายที่ชัดนะครับก็จริงๆเลยผมได้รายได้เกินเดือนละแสนนะตั้งแต่อายุยี่สิบกว่านะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ ไม่ต้องเดาไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันสามารถทำเงินได้ได้ไหมในโลกออฟไลน์ที่ผมทำ นะครับยังสามารถยี่สิบกว่าทำเงินเดือนเป็นแสนได้เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำได้แน่นอนนะครับ โอเคทีนี้เรามีระบบง่ายๆที่ทุกคนทำเหมือนเหมือนกันนะครับเขาเรียกแผน win-win เดี๋ยวจะไปแบบ รวดเร็วแล้วกันให้ทุกคนตั้งใจฟังวิธีการทำ win-win นะครับหลักการก็คือมันจะช่วยทำให้เราสามารถมีรายได้นะครับเดือนละแสนนะครับภายในระยะเวลาห้าเดือนนะครับโดยทำแค่สามข้อข้อที่หนึ่งเลยก็คือนะครับเริ่มต้นจากการใช้สินค้าเมื่อกี้น้องส้มโอพูดแล้วการที่เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะครับจะมีคนมากดแอปใช้ใช้สินค้าเหมือนกับเราเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงจากเรานะครับเพราะฉะนั้นเราแค่ซื้อใช้ข้อสองเราเรียนรู้ระบบนะครับเราจะมีระบบใหญ่ที่เรียกว่า เอส โอ นะครับเพื่อเรียนรู้ระบบ System Learning ของเราทุกอย่างนะครับแล้วก็อันที่สามคือแนะนำคนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งคนทำสามข้อนี้ง่ายๆนี่คือตัวเราเองครับเริ่มต้นใช้สินค้านะครับบวกกับบัตร เอส โอ นะครับแล้วก็สปอนเซอร์คนหนึ่งคนนะครับเราจะมีกิ่งเกิดขึ้นอันนี้ก็เลขหนึ่งกิ่งจะมียอดเกิดขึ้นคือ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ หนึ่งพัน คะแนนทีนี้ นะครับนี่คือเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองครับเราก็สปอนเซอร์คนอีกหนึ่งคนคือเบอร์สองนะครับเบอร์สองเราจะช่วยสองเนี่ยทำไมแผนนี้เรียกแผน win-win เพราะเราจะไม่ใช่ปล่อยให้สองเดียวดายแต่ว่าเราจะช่วยสองเนี่ยสามารถมีองค์กรต่อด้วย งั้นสองก็ทำเหมือนเราเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะครับเข้ามารู้จักสินค้านะครับแล้วก็มีบัตร เอส โอ แล้วก็แนะนำคนหนึ่งคนนะครับเช่นเดียวกัน นะครับทุกคนทำเหมือนกันครับสังเกตไหมพอเดือนที่สองเนี่ยเราจะมีคนเกิดใหม่สองกิ่งละนะครับสี่คือสี่คนใหม่เดือนที่สามเช่นเดียวกันสังเกตไหมทุกคนจะเกิดการ copy นะครับวิธีการที่ง่ายสุดคือวันนี้นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดสาขามาทุกร้านโลโก้เหมือนกันวางสินค้าเหมือนกันธุรกิจนูสกินเองเช่นเดียวกันครับเรามี step หนึ่ง สอง สาม สี่ให้ทุกคนทำเหมือนเหมือนกันงั้นเดือนที่สามเนี่ยนะครับเราจะมีคนใหม่เกิดขึ้นคือหกคนอ่าหกกิ่งนะสิบสองคนใหม่นะครับเดือนที่สี่ นะครับก็จะมีกิ่งใหม่เกิดขึ้น คูณสามนะครับก็จะเป็นสิบแปดกิ่งครับนะครับเพราะฉะนั้น ในสี่เดือนนี้เราจะมียอดสะสมเพื่อเราจะปรับตำแหน่งละขึ้นมาเป็นตำแหน่งเรียกว่า บี อาร์ ครับซึ่ง บี อาร์ เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราได้ค่าคอมมิชชั่นที่กระโดดมากขึ้นเท่านี้เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจอะไรเลยเราแค่เข้าใจว่าเฮ้ยเราขึ้น บี อาร์ ให้เร็วที่สุดแล้วเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่ ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นคำถามคือแล้วเราจะมีรายได้ยังไงในเดือนที่ห้านะครับในเดือนที่ห้าจะมีคนใหม่เกิดขึ้นนะครับนะครับทั้งหมดห้าสิบสี่กิ่งจะมียอดเกิดขึ้นเราจะได้คอมมิชชั่นนะครับ เท่านี้นะครับแล้วก็แต่นี่คือการขยายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับไอ้ตัวนี้มันบัง อ่าถ้าเราขยายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะได้คอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ แปดแสนกว่าบาท ประมาณ แปดแสน ซึ่งอันนี้คือการขยายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเกิดขึ้นครับแต่ผมถามง่ายถ้ามันขยายตัวแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะก็เดือนหนึ่งแสนกว่าบาทถามว่าทำง่ายๆสามข้อครับนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือลองใช้สินค้ารู้จักสินค้านะครับเปลี่ยนแปลงจากตัวเองทุกคนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะ นะครับเชื่อไหมครับผมมีเพื่อนบางคนที่แบบเข้ามาแล้วก็เริ่มต้นด้วยสินค้าอย่างตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ ผอมลงนะครับหุ่นดีขึ้นอย่างผมเองผมออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วก็เข้าโปรแกรมเจอเพื่อนเพื่อนก็ทักว่าเฮ้ยทำไมกี่สิบปี จบออกมาจากมหาลัยอายุสี่สิบห้าแล้วน้ำหนักก็ยังเท่าเดิมนะครับยังออกกำลังกายยังแข็งแรงได้นะครับก็เขาก็เชื่อในตัวเราเพราะเราสามารถแนะนำได้งั้นเราคือตัวอย่าง ของคนที่ใช้ Product แล้วเกิดผลลัพธ์หรืออย่างบางคนที่ไขมันพอกตับนะครับค่าเบาหวาน พอพุงยุบทุกอย่างดีขึ้นแล้วมันสามารถแนะนำคนได้ทุกที่ในโลกอันนี้คือที่อเมริกานะครับ นะครับข้อที่สองครับเรียนรู้จากระบบเรามีระบบเทรนนิ่งนะครับแบบนี้นะครับให้ทุกคนฟังนะครับมีระบบ จากบริษัทให้ทุกคนเรียนรู้นะครับ แล้วก็อันที่สามคือสปอนเซอร์คนอย่างน้อยหนึ่งคน ผ่านแอปตัวนี้คือตัวตัว Stella นะครับ เราสามารถเข้าไปในแอปนะครับ แล้วก็สร้างลิงก์ขึ้นมา และสามารถส่งลิงก์อันนี้ให้กับเพื่อนเราทุกที่ในโลก นะครับ สุดท้ายครับนะครับ ง่ายๆเลย วันนี้ทุกคนฟังมาเกือบชั่วโมงหนึ่งละ back กลับมาง่ายๆว่า วันนี้เราต้องการชีวิตแบบไหน อยากให้ทุกคนลองเปรียบเทียบถามตัวเองว่าห้าปีที่แล้วอะ ผลลัพธ์ในชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง เราผ่านช่วงโควิดมาเมื่อ สามสี่ ปีก่อนจริงไหม ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างครับ เราเรียนรู้อะไรบ้าง เรา happy กับผลลัพธ์เราไหม happy กับรายได้ happy กับสุขภาพ happy กับชีวิตความเป็นอยู่ ความสุขของเราในชีวิต ถ้าเรา happy ถามตัวเราเองว่าเราต้องการชีวิตแบบนี้เหมือนเมื่อห้าปีที่แล้ว เหมือนเดิมเปี๊ยบเลย หรือเราวันนี้เราต้องการการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่สำคัญมากสุดเลยก็คือการตัดสินใจครับ วันนี้เราตัดสินใจที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นั่นแหละคือจุดที่มันจะช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้จริงๆนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่เราต้องการชีวิตที่มันแตกต่าง ต้องมีการเริ่มต้นนะครับ อะไรใหม่ๆ ผมเองเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็เริ่มต้นจากเด็กจบใหม่นะครับ คุณแม่ผมเลี้ยงลูกห้าคนด้วยนะครับ การประหยัดเพราะว่าอยากให้ลูกเรียนเรียนโรงเรียนดีๆนะครับ วันนี้ผมสามารถส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆได้สามคน โรงเรียนนานาชาติดีๆ เพื่อทำให้เขามีอนาคตที่ดีในอนาคตได้นะครับ แล้วก็สามารถดูแลครอบครัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถช่วยเหลือนะครับ และ support น้องๆในทีม ซึ่งเขาเก่งของเขาอยู่แล้ว แค่มีแพลตฟอร์มที่ดีมีการ support จาก training ที่ดีอย่างน้องออยเนี่ยก็เข้ามาทำนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สองปีก็ได้รายได้ไปสองล้านกว่าบาทนะครับ อย่างพี่ลี่เองทำงานพาร์ทไทม์นะครับสามปีก็ได้คอมมิชชั่นไปสามล้านละนะครับ อย่างน้องอ่าน้องจอยเองเพิ่งคลอดลูกนะครับสองปีกว่าได้คอมมิชชั่นมาห้าล้านกว่าบาท นี่คือชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลง แต่นี่คือแค่จุดเริ่มต้นนะครับ บางคนบอกทุกที่ก็พูดเหมือนกันเรื่องเงิน แต่ back กลับมาครับ เรามีเรื่องของ innovation เรามีเรื่องของ backup ที่แข็งแกร่ง แล้วมันทำให้เกิดรายได้แบบนี้อย่างถาวรได้สำหรับทุกคน ลองถามคนที่ชวนคุณมาครับ แต่วันนี้คุณฟังแล้วคุณรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงสุดท้ายตัดสินใจแล้วลงมือทำครับนะครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ขอส่งไมค์คืนให้กับคุณเฟิร์สเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะทุกท่านค่ะแปดแปดแปดรัวๆๆแบบไม่ต้องกังขาเลยค่ะ ให้แทนเสียงปรบมือที่ดังที่สุดนะคะให้กับ guest speaker ของเรานะคะ คุณอ๋องนะคะ แล้วก็ส่งให้กับนะคุณส้มโอด้วยนะคะ แล้วก็คุณเสด้วยนะคะเพราะเชื่อว่าทั้งสาม part ค่ะ ไขข้อข้องใจของคุณนะคะ ว่าคุณจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ได้อย่างไรนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ คุณอ๋องบอกแล้ว ตัดสินใจค่ะ โอกาสอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจก็จะไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณนะคะ จบจากตรงนี้นะคะ คุณติดต่อขอลิงก์จากผู้แนะนำเลยนะคะ แล้วก็มีแอปนะคะที่สามารถสร้างอาณาจักรธุรกิจของคุณเองได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปกันอีกทีละกันนะคะสำหรับ New Influencer หน้าใหม่ของเราว่าวันนี้เราเข้ามาแล้วในห้องนี้ โอกาสธุรกิจฟังแล้ว get แล้วเราจะทำอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ เพื่อทบทวนให้อีกทีละกันนะคะ เริ่มต้นค่ะวันนี้ค่ะ ของหมดกดเวล่าสเตล่าขึ้น บี อาร์ ปรึกษาโค้ชนะคะ รับรองเลยนะคะ คุณจะเริ่มต้นนะคะ เปิดหน้าร้านธุรกิจของคุณนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะขึ้น บี อาร์ นะ วันนี้คุณต้องรีบนะคะ ยื่น แอล ไอ และเป็น บี อาร์ ให้ไวที่สุด เพราะเรายังมีโปรแกรมที่ชื่อว่า บี อาร์ Fast Track ค่ะ ติด speed กับการเป็น บี อาร์ นะคะ กับการเรียกว่ามือจับหรือตัวช่วยละกันนะคะสำหรับคนยุคใหม่ไฟแรงนะคะ ที่สามารถรับคอมมิชชั่นได้แต่ตั้งแต่ ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทันทีเลยนะ วันนี้เราขึ้น บี อาร์ แบบติด speed อย่างเงี้ยได้เป็นรายสัปดาห์นะคะ ไม่ต้องรอเป็นรายเดือนด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงนะคะ รีบติดต่อผู้แนะนำเลยว่าเดี๋ยวเราขอยื่น แอล ไอ นะคะ แล้วก็เป็น บี อาร์ แบบ บี อาร์ Fast Track ให้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนรอบสัมมนาของเราค่ะทุกคนคะกับการที่คุณจอย โอ ที จี นั้น คุณมีสิทธิ์เข้ารอบสัมมนานะ เท่ากับคุณมีทรัพย์สินไว้ติดตัว เพราะฉะนั้นปักหมุดเลย เอาอันดับแรกก่อนนะคะ โอ ที จี Channel ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไลน์ Open Chat หรือว่า Facebook Fanpage นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณแคปหน้านี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อาจจะใช้มือถือนะคะ หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าแบบ iPad ต่างๆ นะ เอาแคปไว้ก่อนนะคะ แล้วคุณนะคะกดสแกน คิว อาร์ Code นะคะ จอยเข้าสู่นะคะ ไลน์ Open Chat แล้วก็ Facebook Fanpage ของเรานะคะ เป็นสังคมที่รวมแต่สุดยอดนะคะ นอกจาก mindset ดีๆ พลังดีๆนะคะ ที่จะส่งต่อให้คุณแล้วนะ เรามีเรื่องราวดีๆ มากมายค่ะ อย่างเช่นนะคะ วันศุกร์ค่ะ ทุกวันศุกร์เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีนะคะ เรื่องราวของ Facebook Fanpage โอ ที จี ของเรานะ ในการนะคะให้ mindset นะคะ แล้วก็เรียกว่าย่อยอาหารสมองมื้อเที่ยงละกันนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วนะคะ สอง เรียกว่า สอง บทแล้วนะ กับการ Eat That Frog กินกบตัวนั้นซะนะคะ ยี่สิบเอ็ด วิธีหยุดการผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แล้วก็ทำงานให้ได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงฉลาดนะคุณนะ ทุกวันศุกร์ปักหมุดเลยค่ะ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เข้ามารับฟังใน Facebook Fanpage โอ ที จี ค่ะ ส่วนในวันอาทิตย์อย่างนี้นะคะ เราเปลี่ยนการฟังเป็นคลังทรัพย์สินกันค่ะ เริ่มต้นด้วย เก้านาฬิกานะคะ กับ เอส แอล ที นะคะ Success Leadership Training ค่ะ เคล็ดลับการสร้างธุรกิจนะคะ ที่เมื่อเช้าก็ฮอตมากเลยนะคะ กับคุณน็อตนะ ไหนใครนะคะ ได้เข้า เอส แอล ที เมื่อเช้าเรารู้สึกแบบ โอ้โห แบบหนึ่งวินาทีก็ลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้อะแบบสุดยอดจริงๆนะ พิมพ์คำว่าสุดยอดมาเลยได้ไหมคะอ่า การันตีนะ เพื่อนใหม่จะได้เชื่อว่าคนที่เข้าไปฟังแล้วนะไม่เสียใจจริงๆนะคะ ส่วน สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ บี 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 หรือว่า New Influencer on Air นะคะ ที่เรารับฟังกันอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสรุปโอกาสนะคะ ธุรกิจที่ดีที่สุดระดับโลกค่ะ แพลตฟอร์มแบบ global นะคะ แหมบางคนบอก อ้าว ก็วันนี้ฟังแล้วนะคุณเฟิร์สนะคะ แล้วอาทิตย์หน้ายังต้องปักหมุดมาอยู่เหรอ เพราะว่าเราค่ะจะเปลี่ยน guest speaker อ่า เฟิร์สจะเชิญ guest speaker ที่บอกเลยว่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนและแต่ละท่านเนี่ยบอกเลยสร้างยอดขายเกินร้อยล้านจากสื่อที่เชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็น Forbes Asia Forbes Thailand นะไทยรัฐ The Standard Hello นะ อายุน้อยร้อยล้าน คือเอาเรียกว่าผู้ที่มีผลลัพธ์จริงละกันนะคะ แบบไม่ได้โม้นะคะ มาให้โอกาสธุรกิจดีๆกับคุณค่ะ และต่อไปค่ะกับงานนะคะ ที่เรียกว่าเป็นงานประจำเดือนของเรานะคะ นั่นก็คืองาน Fly In นะคะ หรือว่า New Influencer Startup นั่นเองค่ะ งานนี้นะคะเราจะไปเจอกันแบบออฟไลน์ค่ะอ่าออกจากออนไลน์มาเจอกันแบบออฟไลน์แล้วนะคะนะคะซึ่งนะคะงานเราเนี่ยจัดที่โรงแรมแมนดารินสามย่านนะคะในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนค่ะรอบเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาบัตรเราจำหน่ายในราคา ห้าร้อย บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะบัตรก็จำหน่ายจริงๆเริ่มเปิดจำหน่ายไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะยังไงผู้ที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีบัตรนะคะรีบติดต่อผู้แนะนำเลยนะคะเพราะว่าบัตรเนี่ยตอนนี้ก็คือถามว่าในตรงกลางเนี่ยหมดแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะมีที่ผู้แนะนำของคุณนะและที่สำคัญค่ะอย่าเข้าในรอบนี้อย่างเดียวนะคะคุณควรจะได้รับบัตรพิเศษแบบ Fast Track ค่ะเข้ารอบเช้าหรือรอบผู้นำในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเอ่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรอบนี้เราไม่จำหน่ายบัตรค่ะแต่เรามีบัตร Fast Track นะคะสำหรับผู้นะคะที่เรียกว่าเอ่อทำคุณสมบัตินะคะได้นะคะซึ่งนะคะอ่าก็จะเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็น ห้าพัน บวก ห้า บวกหรือ อี บี พี ขึ้นไปค่ะส่วนนะคะคนที่แบบโอ้โหวันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเพียงแต่คุณนะคะเป็น New Influencer ที่พิชิต Box Winner คุณได้รับบัตรนี้ไปเลยเพราะฉะนั้นบอกเลยนะทุกคนในห้องนี้มีโอกาสแน่นอนเลยนะคะและสุดท้ายค่ะงานประจำไตรมาสของเราค่ะ New Influencer Success Olympic ค่ะจริงๆเพิ่งจบไปนะคะหมาดๆเลยนะคะแล้วก็แสดงแล้วว่าทุกคนนะคะตื่นเต้นมากนะคะในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเราจะจัดขึ้นอีกครั้ง สิบหก สิบเจ็ด นะคะธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะรีบติดต่อจองบัตรกับผู้แนะนำของคุณเลยนะบัตรราคา สามพันห้าร้อย บาทและที่สำคัญค่ะการเติบโตของธุรกิจนั้นจะต้องมีบัตรแบบนี้แบบห้าบวกนั่นเองค่ะ Joy โอ ที จี you can see the future ค่ะอย่าลืมนะคะวันนี้นะคะในงานแต่ละงานนะคะเฟิร์สบอกเลยที่สำคัญที่สุดนะ คนที่ทุกคนแบบโหต้องกดสองสี่สองสี่สองนะคะคือ mentor สูงสุดของเรานะซึ่งนะคะคือคุณตรินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะท่านเชื่อค่ะทุกคนว่าระบบจะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จได้และรายได้มีจุดเริ่มต้นแต่ไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนและถ้าอยากฟังหรืออยากเจอตัวจริงเสียงจริงของท่านต้องไปในงานไหนคะอ่าเพื่อนๆเก่าบอกเพื่อนใหม่หน่อยต้องไปในงานไหนคะพิมพ์มาเลยค่ะต้องไปในงานไหนคะ ก็งานที่ฮอตที่สุดที่ต้องมีบัตรแบบห้าบวกนั่นคือ New Influencer เอส โอ นั่นเองค่ะโอเคค่ะเฟิร์สสรุปรวบยอดให้แล้วว่าวันนี้นะคะเจอโอกาสธุรกิจดีๆตัดสินใจนะคะของหมดกฎเวลาขึ้น บี อาร์ ปรึกษาโค้ชนะคะรับรองเลยค่ะว่าโอกาสธุรกิจของคุณคุณจะมีอาณาจักรธุรกิจที่มั่งคั่งและมั่นคงแบบที่คุณคาดไม่ถึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บี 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 หรือว่า New Influencer on Air ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์นะคะสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เฟิร์สตกใจมากไอเตือนโทรมาเฟิร์สเข้าซูมอยู่ค่ะ อุ๊ยขอโทษยังไม่ได้